สวัสดีครับทุกคนพี่มาซีคอนสแควร์นะครับมาเดิน Pop Mart ซะหน่อยเห็นเขาบอกว่าสาขานี้ใหญ่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ทุกคนพี่เดินเข้าห้างมาแล้วนะครับพี่งงมากไม่ได้มานาน นี่เลยพี่เจอตู้นี่ เจอตู้ Pop Mart มีตู้โชว์ ตู้กด Pop Mart นะครับนี่ ด้านหน้าเลยนะครับ นี่ อันนี้ให้จุ่มนะครับเดี๋ยวเราไปเติมเอ้ยเดี๋ยวเราไปเดินตามหาเอ้ยพี่เจอแล้ว <laughs> นี่อยู่นี่ Pop Mart สาขาซีคอนสแควร์นะครับ นู่นเห็นไกลๆ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า หุยใหญ่อยู่นะครับ อยู่ชั้นหนึ่งนะครับนี่ Pop Mart สาขาซีคอนนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ วิทางเข้าอยู่ตรงนู้น หุย ของเยอะมากดูนี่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  อันนี้ดูคร่าวๆนะครับด้านหน้า ป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับพี่อาจจะขายให้คร่าวๆนะครับเพราะลูกค้าเยอะอยู่นะ อันนี้เข้าได้เลยใช่ไหมครับนี่มาโซนด้านนี้ก่อนดีกว่า นี่ อันนี้เป็นลาบูบูนะครับนี่ดูนี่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  นี่ ลาบูบูนะคะอันนี้เป็นน้องเทียนนะครับ อันนี้เป็นน้องมอลลี่ดูสิ มอลลี่ น่ารักมาก550นะครับ อันนี้เป็นสาขาใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่ซีคอนสแควร์นะครับ นี่ จุ่มนี่อุ้ยนี่น้องคนนี้น่ารัก นี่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  น่ารักดูสิ อันนี้พี่ก็จุ่มไปแล้วนะ นี่ จุ่มแล้ว380ป่ะ เดี๋ยวดูคร่าวๆเนอะนี่น้องคนนี้ก็มีนะครับ นี่นี่นี่ เยอะอยู่นะครับ อุ้ยน้องคนนี้มาน่าจะคอใหม่นะครับอยู่ที่380นะครับ คนเยอะนะครับวันนี้พี่มาวันธรรมดานะ นี่ อันนี้โซนนี้ก่อนเนาะ ไปคร่าวๆก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนี่ อุ้ยไปโซนนี้ก่อนดีกว่า
啊，他说帮他买两只啊。
โซนนี้ก่อนดีกว่านี่มีน้องโคกด้วย น้องโคกเอ้ยใช่ไหมโคคาโคล่า850นะครับ นี่อันนี้ตัวอย่างน้อง น่ารักมาก นี่นะครับ อันนี้เป็นโซนลาบูบูนะครับ ลาบูบู น้องมอลลี่นะครับ มอลลี่อุ้ยนี่น้องก็มีนะ นี่ เบบี้มอลลี่นะคะอยู่ที่690นี่ สาขานี้ใหญ่นะครับแล้วก็ยาวนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะมันยาวอ่ะ <laughs> พี่ก็เรียกไม่ถูก นี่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  ไปยาวๆไปด้านนี้ดีกว่าอันนี้น้องสกูแพนด้านะครับ สกูแพนด้า อุ้ยนี่คืออะไรอ่ะอันนี้คือกระเป๋า นี่690นะครับนี่กระเป๋าแบบนี้เลย น่ารักมาก นี่นะครับ อุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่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  มุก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  นี่นะครับ อันนี้นี่นี่ที่พี่จับเมื่อกี้นี้จุ่มอยู่ที่1,050นะครับ นี่ ค่ะเฮ้ยนี่ไง อันนี้พี่จุ่มไปแล้วนะ พี่ทำคลิปไปแล้วนี่ น้องน่ารักมากเลยนะครับงานดีด้วย ช่วงแรกๆอ่ะไม่มีให้จุ่มเลยอันนี้เขามีให้จุ่มที่ช็อปเลยนะนี่อยู่ที่690นะครับ นี่ ไปด้านนี้ดีกว่า อันนี้น้องดีมูนะครับนี่น่ารักมากดูสิ น้องโดนัลด์ดักนะครับอยู่ที่2,190น้องคนนี้ก็น่ารักนะครับ นี่ น่ารักมาก550นะครับ น่ารักมาก อุ้ยนี่เป็นช่อดอกไม้เลยนะ อันนี้ก็คอเก่าๆนะครับผม ดีมู ไปคร่าวๆเนาะ เดี๋ยวมาโซนนี้ดีกว่า ฮิโรโนะ นี่ครับน้องฮิโรโนะนะครับ นี่ น้องฮิโรโนะนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็น380นะครับ นี่ ฮิโรโนะ นี่โลโนนะครับ มาอันนี้ดีกว่า อันนี้จะเป็นอะไรนะ ซาริโออ่ะนี่คิตตี้ ใช่ไหม ใช่อันนี้เป็นคิตตี้ดูสิน่ารักนะ จุ่มอยู่ที่320นะครับ นี่ อันนี้ก็380นี่เป็นคิตตี้อุ้ยนี่น่ารักดูสิ นี่ น่ารัก อันนี้นี่ จุ่มอยู่ที่380อุ้ยนี่ก็น่ารักดูสิ ชิงช้า320มาจุ่มกันได้นะพี่ว่าโอเคนะว่าช็อปเขากว้างดีอะ ไม่แน่นอะลูกค้าไม่แน่น อุ้ยมานี้ดีกว่า นี่ อันนี้น้องสกู อันนี้ก็มีนะครับอันนี้เป็นพัดลมนะ ของลาบูบู มาโซนนี้ดีกว่านี่ดู มาโซนนี้ดีกว่า อันนี้เป็นน้องทวิงเกิลนะครับนี่ อันนี้พี่ก็จุ่มไปบ้างแล้ว นี่ครับอยู่ที่430น่ารัก น้องน่ารัก คอนี้ก็น่ารักนะครับอันนี้ เป็นเหมือนเลโก้อ่ะเนี่ยอันเนี้ย จุ่มอยู่ที่550นี่ น่ารักโอ้ยนี่น่ารักอ่ะดูสิ นี่ดูน้องคนนี้ น่ารักมาก หุย เยอะมาก <laughs> เยอะมากนี่ หุยนี่ แบทแมนนะครับอันนี้น้องเขาได้รถด้วยนะ นี่ดู จุ่มอยู่ที่550นะครับ550อุ้ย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  Adventure Adventure อยู่ที่320นะครับ นี่อุ้ยคอนี้ก็มีอยู่นะนี่ Care Bear นะครับ อยู่ที่380นะอันนี้น่ารักเหมือนกันนะ อันนี้เป็นพวงกุญแจนะครับ นี่ก็เป็นพวงกุญแจนี่ตุ๊กตา550นี่ตัวอย่าง น่ารักไหม น่ารักมาก นี่น้องคนนี้ น้อง นี่ค่ะเป็น พิโนเจลลี่นะครับ น่ารักนะ นี่อันนี้เป็นคอของพิโนเจลลี่นะคะเป็นน้องคอใหม่นะ นี่ อยู่ที่380นะครับ น่ารักมาก ไปโซนนี้ดีกว่า นี่ อันนี้น้องอยู่ที่380นะครับ นี่ น้องคอนี้ นี่คูโบ ก็มีนะ <coughs> คูโบ อุ้ยนี่น้องคลายอยู่นี่ น้องคลายอันนี้เป็นแก้วนะครับอันนี้เป็นน้องคลายเบบี้ อันนี้ จุ่มอยู่ที่380นะครับ นี่ คอเก่าคอใหม่มีหมดเลยนะ นี่ก็มี380นี่ คอนี้ นี่คอนี้น่ารักอยู่นะนี่ ช่วงแรกๆที่ออกมาใหม่นี้หาตามหากันให้ควักเลยอ่ะนี่มีที่ให้จุ่มแล้วมาจุ่มกันได้เลยนะ430นะครับ น่ารักมากเฮ้ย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 นี่ทุกคน นี่ V1 จ้า นี่ มีให้จุ่มแล้วนะ550ทุกคนอันนี้ V2 นี่550เอ้ยมีให้จุ่มแล้ว เดี๋ยวไปโซนนี้ดีกว่า นู่น มาโซนนี้ดีกว่า อันนี้ของน้องฮาชินะครับ นี่โซนน้องฮาชิน่ารักมาก โซนน้องฮาชิ น่ารักมาก มีน้องเป็นไอ้นี่ด้วยนะครับนี่ ราคาอยู่ที่นี่2190น้องน่ารักมากนะ นี่ดูสิ เป็นพวงน่ารักมาก น่ารักมาก คอนี้ก็น่ารักนะครับ อยู่ที่550อันนี้ น้องตัวแน่นเหมือนกันนะเป็นขนๆนะครับแต่น้องไม่ได้เป็นพวงกุญแจนะ นี่กระเป๋า น่ารักอันนี้น่ารักเนี่ยพี่อยากได้เนี่ย อันนี้น่ารักมาก จุ่มอยู่นี่นะครับ550น่ารัก อันนี้น้องคลายนะครับอยู่ตรงนี้ นี่ น่ารักมาก นี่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  อันนี้ น่ารักมาก ไปตามดูได้นะครับคลิปล่าสุดพี่ได้ secret จ้า นี่ นี่นี่คุณน้อง อยากกรีด นี่ครับนี่ น่ารักไหม น่ารักเนอะดูสิ ดู นี่มีนะ บูสวน อันนี้เขาโชว์นะครับอันนี้น้องน่าจะหมดแล้ว อันนี้ วิอันนี้น่าจะมีนะครับเห็นบอกว่ารับสินค้าแจ้งพนักงานนะครับนู่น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  น่ารักมาก โอ้ยดูนี่สิ อันนี้น้องเขามีไฟนะครับนี่เห็นปะ น้องเขามีไฟ น่ารักมาก วิอันนี้เป็นแก้ว เป็นแก้วน่ารัก นี่นู่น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 น่ารักจังเลยอ่ะดูสิ น่ารักมาก คุณน้องเดี๋ยวพี่มาจุ่มอันนี้ดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวไปเปิดหลังคลิปดีกว่าเนาะเดี๋ยวมาลุ้นกัน <laughs> ว่าพี่จะได้น้องคนไหนนี่ดู คลิปล่าสุดนี้พี่เปิดไป2ตัวแล้วนะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะ อันไหนดีอ่ะ ชีทของพี่นะก็จะเลือกแบบว่าให้มันกล่องหนักๆอ่ะ กล่องหนักๆหรอ เดี๋ยวเราไปลุ้นดีกว่าเนาะ มารู้กันว่าพี่จะได้ซ้ำไหมอ่ะอุ๊ย <laughs> อันนี้เป็นกล่องแรกที่พี่หยิบมาเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับท้ายคลิปปะไปกันเลย นี่นี่นี่กล่องนี้ คุณน้องพี่จุ่มมาแล้วนะครับ1จุ่มนี้เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับว่าพี่จะได้ซ้ำไหมหรือว่าจะได้ secret <laughs> หวังว่าจะได้ secret นะ อันนี้กล่องแรกเลยครับพี่ไม่ได้ยงไม่ได้หยิบไม่ได้เขย่าเลย ป่ะ ไปลุ้นกัน อุ๊ย เละ กล่องเละ มา อันนี้พี่ขอไอ้นี่ดีกว่าอะไรนะดูการ์ดดีกว่าเนาะ ดูการ์ดละกัน อุ๊ย เห็นแล้วว่าคุณน้อง แป๊บนึงนะอันนี้ติดมากอ่ะ ติดมากติดกราวมากพี่เห็นแล้วนี่พี่ได้น้องคนนี้ <laughs> มือดีอีกแล้วจ้าได้น้องชุดได้น้องได้น้องผมแดงแล้วนี่ ได้น้องตัวที่ชอบนะคะน่ารักมากเลย คลิปที่แล้วพี่ก็ได้น้องคนนี้ก็คือว่าได้ซ้ำ <laughs> ยังไงคลิปนี้พี่ก็ขอตัวไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ